เฮ้ยมึงเดี๋ยวนี้ตังค์มึงเยอะนะเว้ยเอาตังค์จากไหนวะกูแม่งช่วงนี้ช็อตชิบหายเลยไม่มีเงินใช้เลยว่ะ
กูมีอยู่เว็บหนึ่ง
เว็บอะไรวะ
แตกดีแตกรวย
จริงปะเนี่ย
เลิศสุด แต่
บอก
มึงอย่าบอกใครนะ มันผิดกฎหมายว่ะ
จริงเหรอเฮ้ย
เออมึง
กูเริ่มอยากรู้แล้ว
แต่กูบอกเว็บหนึ่งมึงดู กูแตก
อุ้ย
เลิศ
ป้าโคตรเลิศเร็วอ่ะมึง
แนะนำเลยมึงลองไปเล่นเลยเว็บนี้แตกดีเยี่ยมเลิศปังสุด
กูขอเล่นได้ปะ
จัดไปเพื่อน
โอเค อุ้ยสบายจังเงินเข้าอีกละ เอาเงินไปช้อปปิ้งดีกว่าปะเนี่ย สบายแล้วไม่มี อ้าวเพื่อน
เฮ้ยเพื่อน ดีขึ้นแล้วเหรอหรือว่าตกงาน
ก็ดีขึ้นว่ะทำไมอ่ะ
มึงทำงานอะไรวะ
ก็ทำงาน ก็ไม่ทำงานแหละเพื่อนก็ อยู่บ้านสบายๆอ่ะ
ที่มึงทำสุจริตจริงหรือเปล่า
สุจริตดีทำไมจะไม่สุจริตแล้ว มึงไปเถอะเดี๋ยวไปเลี้ยงชาบูเอง โอ๊ยเครียดมากเลยอ่ะช่วงนี้เล่นทีไรก็ไม่เคยแตก ลงทุนไปก็หมดไปหมดเลยโทรตังไปยืมเจดาดีกว่า เจดาเจดาหรือเปล่าคะ เออพอดีว่าหนูอยากจะขอยืมตังค์สัก5,000ค่ะ พอดีว่าพอจะมีให้หนูยืมหรือเปล่าคะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะเจดาเป็นบัญชีเดิมนะจ๊ะ โอเคเก่ง
เออว่าไงมีอะไร ยืม5,000ยืมบ่อยแล้วนะเธออะ เหมือนเดิมใช่ไหม เจ๊คิดดอกละ100นะ เอออย่าลืมคืนด้วยถ้าไม่คืนนะเดี๋ยวเจอแน่ เฮ้ยชัย มึงไปโอนเงินให้ชบาเนี่ย
ครับ
5,000นะ แล้วก็บอกมันด้วยนะ ถ้ามันไม่โอนทันที่กำหนดมึงเอามึงเล่นมันเลย
ได้ครับ
ได้ได้
เครียดว่ะใกล้จะถึงวันต้องจ่ายตังค์เจดาละ เงินที่มีก็เอาไปใช้หมดละทำไงดีวะ
เฮ้ยเพื่อนเป็นอะไรวะเห็นเครียด
กูติดหนี้เจ๊ดาวอ่ะ
เฮ้ยเจ๊ดาเลยนะเว้ย
กูจำเป็นอ่ะที่ต้องไปยืมเจ๊เขาอ่ะ ทำไงดีวะมึงกูเครียดอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่เป็นไรนะเฮ้ยทำไงได้ไปติดหนี้แกวะ
กูเล่นการพนันวะ ที่มึงเห็นกูใช้เงินแบบสบายๆกูมีเงินจ่ายนู่นนี่นั่นไปเที่ยวนู่นปารีสมั่งอะไรมั่ง จริงๆแล้วกู เล่นการพนันว่ะ
เฮ้ยมึงไม่เป็นไรนะ แก้กันหากันก่อน
ดูสิก็คือใช่ค่ะ ไอ้ชาวบ้า มึงติดหนี้กูมึงยังไม่คืนกูเลย
เจ๊สิ้นเดือนหนูให้จริง
กูไม่ฟัง มึงบอกสิ้นเดือนสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี่ผ่านมากี่เดือนแล้ว
สิ้นเดือนนี้จริงๆพี่รับประกันว่าหนู ให้แน่นอน
มึงเป็นใครมาขอโอกาสจากกู ฮะ
เจ๊ขอร้องเหรอเจ๊
มึงมาจับกู เนี่ยจริง
คือ หนูปัญหาจริงๆอ่ะเดือนนี้มันช็อตจริงๆอ่ะเจ๊เจ๊เข้าใจหนูเถอะนะ
ก็คือมึงไม่มีจ่าย
ใช่
มึงไม่มีจ่าย มึงรู้ไหม กรรมของคนที่ไม่มีเงินจ่ายเนี่ยเป็นยังไง ไอ้ใช่ มึงจับตัวมันไว้
เจ๊เจ๊ฟังหนูก่อนเจ๊สิ้นเดือนนี้หนูให้จริงๆนะเจ๊
มึงพามันไปรับใช้กรรมเลย
เฮ้ยมึงอย่ามาจับกูดิ
ไป
เจ๊ พี่ช่วยหนูก่อนพี่ฟังหนูก่อนได้ไหมสิ้นเดือนหนูให้จริงๆนะเจ๊ เฮ้ยมึง เจ๊
ไอ้ชัยจับมันไว้
เฮ้ย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย การคิดที่จะหยุดเล่นคือความชนะของทุกอย่าง หากคุณที่คิดจะเล่นการพนันให้หยุดมันซะ เพราะการพนันไม่ใช่ทางออกของทุกอย่างค่ะ
สอง สามตากล้องค่ะ